กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านสหภาพยุโรปนั้นบอกว่าจะมีการเชิญนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษเข้าร่วมประชุมสุดยอดเพื่อหารือเกี่ยวกับองค์กรใหม่ที่จะรวมประเทศประชาธิปไตยในทวีปยุโรปเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษที่คาดกันว่าจะเป็นทางด้านลิซ ทรัสส์นั้นเนี่ยจะได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมกับผู้นำทั่วยุโรปในการประชุมสุดยอดที่กรุงปรากเมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็กในวันที่ 6 ตุลาคมเพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดตั้งประชาคมการเมืองยุโรปนะครับซึ่งเป็นองค์กรที่จะยกระดับความมั่นคงทั่วทวีปยุโรปทางด้านชาร์ลมิเชลประธานคณะมนตรียุโรปเปิดเผยว่าอังกฤษจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดในเดือนหน้าแม้ว่าจะยังเป็นปัญหาเกี่ยวกับพิธีสารไอร์แลนด์เหนือก็ตามเว็บไซต์ The Guardian ก็รายงานนะครับว่าชาร์ลมิเชลนั้นเป็นพันธมิตรทางการเมืองที่ใกล้ชิดกับทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสซึ่งเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการจัดตั้งประชาคมการเมืองยุโรปในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งประชาคมดังกล่าวจะประกอบไปด้วยประเทศประชาธิปไตยทั้งหมดของทวีปยุโรปรวมถึงยูเครนและประเทศอื่นๆในคาบสมุทรบอลข่านทางตะวันตกที่ต้องการเข้าเป็นสมาชิกยุโรปนะครับซึ่งข้อเสนอของเอ็มมานูเอลมาครงนั้นเนี่ยก็บอกว่าองค์กรแห่งนี้เนี่ยจะสามารถเนี่ยครับมีกองทัพเป็นของตัวเองโดยที่จะอาศัยพึ่งพานาโต้เนี่ยให้น้อยลงด้วยนะครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของลิซ ทรัสส์เนี่ยนะคะที่เราจะต้องไปลุ้นกันว่าเย็นนี้จะเป็นเธอหรือไม่ที่จะได้เป็นหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟแล้วก็เป็นผู้นำของอังกฤษซึ่งก่อนหน้านี้เธอพยายามที่จะออกเรื่องของนโยบายต่างๆแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับลดภาษีมูลค่าหลายพันปอนด์ในงบประมาณฉุกเฉินถ้าเกิดว่าเธอชนะขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเธอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเธอได้ขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยวิธีการในการจัดการปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของค่าพลังงานที่มันพุ่งสูงขึ้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของอัตราเงินเฟ้อต่างๆโดยเธอบอกว่าคณะบริหารชุดใหม่เนี่ยจะมีแผนการในการจัดมาตรการต่างๆปัญหาค่าใช้จ่ายอุปทานพลังงานและก็บอกด้วยนะคะว่าแนวทางของเธอเนี่ยจะเป็นแบบ2ขั้นตอนก็คือมาตรการเร่งด่วนเฉพาะหน้าในการจัดการวิกฤตเรื่องของค่าครองชีพแล้วก็แผนสร้างเติบโตทางเศรษฐกิจรวมไปถึงเธอยังเตรียมในการแต่งตั้งสภาที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจขณะเดียวกันเธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการดูแลฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เธอเชื่อมั่นว่าเธอจะสามารถทำให้อังกฤษนั้นฝ่าฟันฤดูหนาวไปได้แม้ว่าจะเจอกับวิกฤตเรื่องของค่าพลังงานแล้วก็ค่าครองชีพเองก็ตามค่ะ
ครับซึ่งตามเวลาของอังกฤษนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็จะมีการประกาศผลเนี่ยคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟนั้นก็คือตอนเที่ยงครึ่ง
ค่ะ
นะเวลาของอังกฤษนะซึ่งตรงกับเวลาประเทศไทยนั้นก็คือประมาณ 6:30 นตอนเย็นนี้ก็จะรู้ว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟแล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ยบอริสจอห์นสันนั้นเนี่ยครับก็จะเข้ากราบลาทางด้าน พระราชินีสมเด็จอลิซาเบธที่2เนี่ยนะครับเพื่อที่จะลาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วก็เอาหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับก่อนที่จะมีการดำเนินการทางพิธีการของสภาในการที่จะรับรองเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็รอดูนะครับ
ค่ะ